JPlasma คืออะไร แล้วมันทำงานร่วมกับการดูดไขมันได้อย่างไร จะได้ผลจริงหรือเปล่า จะอันตรายไหมเนี่ย คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ในวงการดูดไขมันตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเจ้าเครื่อง JPlasma แล้วค่ะ แล้วมันคืออะไร หลังจากที่เราดูดไขมันออกไปแล้วเนี่ย ร่างกายจะเกิดช่องว่างเกิดขึ้นค่ะ พวกนี้ยิ่งถ้ามีไขมันเยอะๆ แล้วดูดออกไปช่องว่างเนี่ยก็จะยิ่งมาก ทำให้เกิดความหย่อนคล้อยตามมาได้ เจ้าเครื่องตัวนี้เลยพัฒนาขึ้นมาเพื่อปิดช่องว่างเหล่านี้ค่ะ โดยการทำงานของมันจะมีความร้อนจาก 2 ช่องทางค่ะ มันจะปล่อยตัวกระแส Plasma และจากนั้น RF มันก็จะวิ่งมาจับค่ะ ในเครื่องมือตัวนี้มันทดลองมาแล้วว่าพลังงานที่ปล่อยออกมามัน 85 องศา 85 องศาใครกลัวว่ามันจะร้อนเกินไปจน burn ไหม เจ้าตัวนี้มันจะทำงานภายใต้แก๊สฮีเลียมเราก็รู้อยู่แล้ว มันคือแก๊สเฉื่อยนั่นเอง แก๊สเฉื่อยพอเจอความร้อนมันจะไม่ทำให้เกิดการลุกไหม้หรือ burn ค่ะ มันจะลดความร้อนลง เขามีการทดสอบอุณหภูมิบนผิวหนังระหว่างการยิงตัว JPlasma แล้วว่าอุณหภูมิผิวหนังตรงนั้นเนี่ยประมาณ 41-42 องศาเท่านั้นเอง แต่การทำก็ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญด้วยนะ คนที่จะใช้ได้ต้องมีการ train ก่อนค่ะ ว่าแต่ละพาสที่หัววิ่งไปเนี่ยแต่ละ1เซนติเมตรต้องไม่เกินกี่วินาที ถ้านานแช่จนเกินไปมันอาจจะสะสมความร้อนจน burn ได้เหมือนกัน เจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยก็ผ่านการวิจัยมามากมาย US FDA เขา approve แล้วว่าสามารถช่วยให้ผิวหนังกระชับขึ้นได้จริง แล้วก็ยังมีงานวิจัยล่าสุดดูดไขมันมันมีการเสียเลือดอยู่แล้ว ถ้าเราใช้ JPlasma หลังจากการดูดไขมัน เขาพิสูจน์ว่ามันสามารถห้ามเลือดได้ เนื่องจากมันมีความร้อนใส่เข้าไปในร่างกาย ไอ้เลือดที่มันกำลังออกมันก็จะหยุดลงค่ะ ก็จะมีคนเปรียบเทียบว่าหลังคนที่ใช้ JPlasma กับไม่ได้ใช้เนี่ยจะมีอาการช้ำน้อยกว่าเลือดออกน้อยกว่าด้วยค่ะ แล้วจะได้ผลจริงไหม หลังทำทันทีอ่ะเรารู้อยู่แล้ว หลังจากที่ความร้อนมันไปโดนเส้นคอลลาเจนมันก็หดกระชับทันทีก็จริง แต่ร่างกายจะค่อยๆสร้างคอลลาเจนมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ จะใช้เวลาประมาณ 6-9 เดือนหลังจากทำมันจะกระชับมากขึ้นที่สุดในช่วงนั้นค่ะ และหัวที่จะใช้กับคนไข้หัวหนึ่งเนี่ยเราใช้แค่คนเดียวแล้วใช้ได้เพียง 8 ชั่วโมงแล้วก็ต้องทิ้งมันไปเลยค่ะ ไม่ใช้ซ้ำพวกนี้เราก็จะมั่นใจและปลอดภัยว่าเราจะไม่มีการปนเปื้อนจากผู้อื่น เพราะว่าเราใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งค่ะ จากที่หมอพูดมาทั้งหมดเนี่ยเจ้าเครื่องตัวนี้ใช้เทคโนโลยีมากมายที่เข้ามาช่วยเพื่อให้ผิวเรากระชับที่สุดและปลอดภัยที่สุด มันถึงส่งผลให้เจ้าเครื่องตัวนี้ราคาค่อนข้างสูง มันก็เลยค่อนข้างแพงค่ะ